FIM เรียกนักแข่ง Moto GP เข้าพบเคลียร์ประเด็นดราม่าสนามเรดบูลริงเรสที่ หนึ่ง เกิดประเด็นดราม่านะครับในการแข่งขันสนามเรดบูลริงนะครับเรสที่ หนึ่ง อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ในการแข่งขัน Moto GP สนามเรดบูลริงเรสที่ หนึ่ง มีประเด็นดราม่านะครับตั้งแต่วันที่ซ้อมนะครับจนถึงวันทำการแข่งขันนะครับ โดยดราม่าที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับมีทั้งหมด สาม ดราม่าด้วยกันนะครับ และ FIM Moto GP นะครับก็ได้เรียกนักแข่ง Moto GP ทั้ง หก คนนะครับ โดยประกอบด้วยอเล็กซิส เอสปาการโรนะครับ แล้วก็ดาเลโน เปตุชชีคู่นี้มีปัญหากันนะครับ ก่อนวันทำการแข่งขันนะครับ ตั้งแต่การซ้อมนะครับ แล้วก็พอกลับมาถึง pit นะครับ ก็มีการชูนิ้วกลางนะครับ โดยผู้ที่ชูนิ้วกลางนะครับ เป็นดาเลโน เปตุชชีนะครับ นักบิดชาวอิตาเลียน คู่ที่ สอง นะครับ ที่ FIM MotoGP ทำการเรียกเข้ามาพบนะครับ คือโยฮันซาโก้กับฟรานโกโมเบเดลี่นะครับ อย่างที่เราได้เห็นวันทำการแข่งขันนะครับ มีการปาดเข้าลายแล้วก็ชนจากด้านหลังเข้าอย่างจังนะครับทำให้รถกระเด็น มาโดนมาวริกวินยาเลสแล้วก็วาเลนติโนรอสซี่นะครับ เสริมอีกนิดนะครับจากการให้สัมภาษณ์ของวาเลนติโนรอสซี่นะครับ แกบอกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับ แกตัวแกเองกับมาวริกวินยาเลสนะครับ เป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะครับ ส่วนตัวแกแล้วมองไม่เห็นนะครับว่าเป็นรถของโมบิดิลี่นะครับ แกคิดว่าเป็นเงาของเฮลิคอปเตอร์นะครับที่บินผ่านระหว่างตัวแกไปนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ของมิเกลโอลิเวรานะครับกับพอล เอสปาการโรนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการล้มทั้งคู่นะครับ แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับว่าใครมาชนใครนะครับ เกรงใจแฟนๆทั้งสองท่านนะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่าต่อมาอีกนะครับ นักแข่งทั้ง หก ท่านนะครับ อาจจะได้รับการลงโทษยังไงนะครับ รอติดตามชมกันต่อไปครับ แถมกันอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือประเด็นของอังเดรโดวิซิโอโซนะครับ ในขณะที่ขึ้นรับถ้วยรับรางวัลกัน เป็นแชมป์สนามครับแห่งเรดบูลริงโดวิซิโอโซนะครับได้ชูนิ้วกลางแล้วก็ชี้มาที่หน้าอกก็เป็นประเด็นดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แฟนๆหลายคนนะครับ คิดว่าโดวิซิโอโซชูให้ใครนะครับ ไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าโดวิชูนิ้วให้ใครครับ ทุกคนน่าจะทราบกันดีครับกับข่าวที่มีออกมาให้ได้ติดตามเรื่อยๆนะครับสำหรับการแยกทางกับต้นสังกัดของโดวินะครับ ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับที่เอามานำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ อย่าไปซีเรียสกันนะครับ เชียร์กีฬาก็มองให้เป็นกีฬานะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ข่าวที่จะมานำเสนอก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ